สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนต่อ Quick Shifter นะครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับ ต่อผิดกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมีปัญหาคือกล่อง Quick Shifter พังนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ใช้งานไม่ได้ ก็เลยจะมาทำคลิปแบบละเอียดให้ฟังกันนะครับ เวลาที่ผมขายให้ตัวแทนนะผมจะย้ำตัวแทนเลยว่าเวลาลูกค้าสั่งไปให้ใช้มิเตอร์วัดไฟที่คอยหัวเทียนด้วยนะครับ เวลาที่เราจะต่อ แต่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าไปต่อยังไง บางคนไม่มีมิเตอร์นะครับ แล้วก็ไปต่อใส่เลยบางทีต่อผิดช็อตพังนะครับ ปัญหาต่างๆตามมา เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะวิธีการต่อ ก็รถแต่ละรุ่นสายไฟคอยจะไม่เหมือนกันละ จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นไหนผมก็จะแนะนำว่าสายไฟรุ่นนั้นน่ะ น่าจะเป็นสีนั้นสีนี้ แต่ว่าพอเราไปเช็คเราจะต้องใช้มิเตอร์เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ save อีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวสมมติจะมายกตัวอย่าง สมมติเป็นยามาฮ่านะครับยามาฮ่าสายไฟที่จะต้องต่อจะเป็นสายไฟสีแดง เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการต่อหนึ่งเราถอดปลั๊กสีแดงตรงนี้ที่คอยหัวเทียนออก เดี๋ยวผมถอดแป๊บหนึ่งนะครับ มือเดียวถอดลำบากโคตรแน่น ถอดออกจากนั้นต้องใช้มิเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้ที่สามารถวัดไฟโวลต์ DC ได้ ไฟกระแสตรงนะครับ ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีมันจะไม่ชัวร์นะ เพราะว่าบางทีสายไฟรุ่นนั้นมันอาจจะเกิดการดัดแปลงมาแล้ว ซึ่งสีมันอาจจะไม่ตรงตามที่แจ้งไปนี่นะครับ อันนี้คือวัดไฟจะต้องขึ้น 12 โวลต์หรือ 11 ถึง 12 โวลต์ประมาณนี้ ตามแรงดันแบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่ อันนี้ถึงจะต่อได้ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งถ้าเราถอดผิดล่ะ ถ้าเราสมมุติเราถอดฝั่งนี้ พอเราไปวัดไฟนะครับ ถ้าถอดอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะ0 โวลต์เลย จะไม่มีกระแสไฟขึ้น ถ้าวัดแล้วไม่มีกระแสไฟขึ้นอย่างนี้ห้ามต่อเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีไฟอ่ะมันจะย้อนเข้าไปในกล่องทำให้กล่อง ECM พังนะครับ ต้องต่อฝั่งที่มีไฟ 12 โวลต์เท่านั้น เวลาถอดออกวัดอย่างนี้ให้เปิดสวิตช์กุญแจ on ด้วยนะครับผม แล้วก็วัดมันจะต้องขึ้น 12 โวลต์แบบนี้ โอเค เรามาดูวิธีการต่อกัน เราถอดปลั๊กตัวนี้ออกแล้ว ปลั๊กใน Quick Shift นะครับ จะมีสายไฟที่ต่อในคอย2เส้น จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เราก็ต่อไปเลยตัวผู้ เราก็เสียบเข้าไปกับปลั๊กตัวนี้เลย เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเมียฝั่งนี้ เราก็เอามาเสียบเข้าคอยแทนตัวเดิม แบบนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม หลังจากนั้นก็จะมีสายกาวอีกเส้นหนึ่งที่ต้องต่อลงขั้วลบก็คือสายตัวนี้ ต่อลงโครงก็ได้ ต่อลงขั้วลบที่แบตก็ได้ อันนี้ผมจะต่อลงที่แบตนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านนะครับต่อผิดผม ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะผมก็ย้ำกับตัวแทนไปเลยว่า ต้องใช้มิเตอร์วัดนะครับ บางคนก็ ต่อเองมัน ไม่มีมิเตอร์วัดอย่างเงี้ยมันก็พอผิดมามันก็ลำบาก อันนี้ก็ต่อเข้าขั้วลบ ประมาณนี้ จากนั้น ขาเกียร์อยู่ไหนวะนี่เซ็นเซอร์ เราก็เอาไปติดที่ รถแล้วเนาะสมมุติว่าเราติดที่รถแล้ว เวลาเรางัดเกียร์ เซ็นเซอร์นะครับ กล่องจะทำงานเวลาเรางัดนะเซ็นเซอร์ปุ๊บ กล่องจะทำงานอย่างนี้นะครับนี่นะครับคือการต่อที่ถูกต้อง กล่อง จะมีไฟสีแดงและสีเขียวขึ้นแต่สีเขียวจะดับก่อนเพราะว่ามันปรับค่าได้ และจะมีอีกปัญหาหนึ่ง เวลาลูกค้าปรับนะตรงนี้นะครับ ผมย้ำกับตัวแทนว่าปรับทีละนิดนะแต่ผมไม่รู้ลูกค้าปรับไปกี่รอบ บางทีนะครับเช่นล่าสุดลูกค้าปรับผมไม่รู้หรอกว่าปรับยังไง แต่ว่าหมุนเหมือนหมุนไปเยอะแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น เวลางัดเกียร์ ไฟสีเขียวมันไม่ดับมันติดตลอดนะครับเวลาเรางัด คือมันติดตามแรงที่เรางัดเลย อย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเปลี่ยนเกียร์รถมันจะดับเลยนะครับถ้าติดอย่างนี้ แต่ปกติผมจะตั้งไปให้ประมาณหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็อีกเคสหนึ่งถ้าเราหมุนด้านซ้ายเยอะเกินไป อันนี้คือหมุนเยอะๆไฟสีเขียวก็ไม่ติด quick shift ไม่ทำงานนะครับถ้าไฟสีเขียวไม่ติด นี่เช่นอย่างนี้นะครับติดแค่ไฟสีแดง ไฟสีเขียวไม่ติด อันนี้คือ quick shift ไม่ทำงานนะครับ ต้องหมุนหากลับมาจุดเดิม ต้องหมุนหาจนกว่าไฟสีเขียวมันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผม test ก่อน อันนี้ขึ้นนานเกินไปขึ้นนานเกินไปเปลี่ยนเกียร์รถดับเลยนะ ต้องให้มันแล้วก็หมุนปรับ แต่ปกติผมจะตั้งไปให้ประมาณหนึ่งแล้วแหละเราแค่ไปหมุนนิดนึง ปกติ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้ ตึกตึกจากนั้นเราไปลองขี่แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ดูถ้ารู้สึกว่ามันช้าไปเวลาเปลี่ยนเกียร์เราก็หมุนซ้ายอีกนิดนึงนิดเดียวนะครับนิดเดียวอย่างนี้ เราก็ไปขี่ดู แล้วก็กด หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันงัดเกียร์แล้วมันแข็งเกียร์มันเปลี่ยนเร็วไปมันงัดแล้วมันโดดไปเลย เราก็หมุนขวามาให้มันช้าอีกนิดนึง ตัวเนี้ย คือปรับนิดเดียวไม่ถึงรอบนะครับ บางคนหมุนไปหลายรอบเลย บางที นี่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ การติดตั้ง ควิกชิพเตอร์ สำคัญเลยจุดสำคัญก็คือตรงคอยนี่แหละ หลักๆ ตรงคอยที่ต้องต่อให้ถูก แล้วก็ตรงปรับเนี่ย พยายามปรับให้มัน นิดเดียวพอไม่ต้องไปหมุน 10-20 รอบนะ เพราะว่าถ้าหมุนไปเยอะเหมือนเช่นเคสล่าสุด ผมไม่รู้ว่าพี่เขาไปปรับยังไงนะ เขาบอกว่าขีเขียวมันค้างตามที่เซ็นเซอร์ ตามที่เรางัดเกียร์มันไม่ดับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือบางทีมันค้างนานเลยไม่รู้ว่าหมุนไปเยอะไหม หรือว่ามันอาจจะช็อตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าแกต่อคอยผิดด้วย ประมาณนี้ครับผมสำหรับการต่อ ควิกชิพเตอร์ ก็ไม่ยากนะ ถ้าเราเข้าใจหลักการ